ถ้าพูดถึงเรื่องภาษี ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว เข้าใจยาก แล้วก็น่าปวดหัว แต่จริงๆแล้วภาษีเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด เพราะว่าแค่เราเข้าร้านสะดวกซื้อก็ต้องเสียภาษีแล้ว ถ้าทุกคนอยากเข้าใจภาษีอย่างง่าย ต้องไม่พลาดสาระความรู้ที่มากกว่าความรู้ได้ใน WAY TO SHARE ครับ รู้หรือไม่หากเรามีรายได้จะต้องเสียภาษี แล้วเพื่อนๆรู้กันไหมครับ ว่าเงินได้แต่ละประเภทที่แตกต่างกันออกไปมีอะไรบ้าง มาฟังไปพร้อมกับแขกรับเชิญในวันนี้กันครับ
คุณเอกคะแล้วเงินได้อะค่ะมันมีกี่ประเภทเหรอคะแล้วมีเงินได้อะไรบ้างเหรอคะ
ครับในทางภาษีอะครับจะแบ่งเงินได้ออกเป็นทั้งหมด 8 ประเภทครับ ประเภทที่ 1 ก็คือจะเป็นเงินเดือน ประเภทที่ 2 การรับจ้าง ประเภทที่ 3 ค่าลิขสิทธิ์ Goodwill ประเภทที่ 4 ดอกเบี้ยเงินปันผล ประเภทที่ 5 เป็นค่าเช่าครับ ประเภทที่ 6 วิชาชีพอิสระ ประเภทที่ 7 การรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ประเภทที่ 8 ก็คืออื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากประเภทที่ 1 ถึงประเภทที่ 7 ครับ
อ๋อแล้วเงินได้แต่ละประเภทอะค่ะเอามาคำนวณเหมือนภาษีใช่ไหมคะ
ตัวเนี้ยครับจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าภาษีครับที่คำนวณอาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ละประเภทครับ
อืม
แล้วก็การหักค่าใช้จ่ายอะครับก็จะหักไม่เท่ากันด้วย
อืมโอเคเข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณเอก
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะต้องประเมินว่าตัวเองมีรายได้อยู่ในรายได้ประเภทไหน และอย่าลืมวางแผนภาษีนะครับเพื่อยื่นภาษีประจำปี และ WAY TO SHARE ใน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดติดตามถ้าไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ